เลย
เนี่ยจะอี้
เออเนี่ย
อันนี้ปาดเขานี่
เออ
มันก็แล้วก็หมุน
เออ เออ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 
หมุนเอาตัวนี้หมุนน่ะ หมุน
เออ
หมุนเซ็ต
เออเออ
หมุนเซ็ตจีเอาหมุนเข้าทางใน
ว่าเราบานทีเลย
หมุนเข้าทางในนี่แล้วก็หมุนเข้าสักสามรอบ
อืม อืม
อี
อย่าไปฝึกเนาะอืม
แล้วก็มันจะอยู่จะนี่
เอออยู่ที่นี่เออ
อันนี้ก็ปล่อยมัน
ปล่อยมัน
แล้วเราไปก้องก็มันอย่างเนี่ย
อืม
ก้องแล้วก็มาดึงกับหูกระต่ายตัวนี้
อืม
แล้วก็แต่เวลาเราแกะ
อืม
มันง่ายไง เราก็หมุนแค่นี้ออก
โอ้สุดยอดอ๋อผ่าน พวก
แต่แต่ถ้าสมมุติเขาเนี่ยจะเอี้ย
ที่หมายเลยเออก็ยากเออใช่ใช่ก็ยาก
มันแก้ยาก มันก็ถ้ามันแน่นเลยนะเราจะแกะยาก
โอเค เออ
แต่เขาเนี่ยจะเอี้ย อันนี้เขายากก็ได้แต่บางคนเนี่ยไม่ได้เนอะ
ได้เลยเอาเอามาเอามาเอาเลยเอาเลยเอาเลยมาเอาเลยมาเอาเอา
ไม่ใช่ว่าบางคนเนี่ยไม่ได้เนี่ยจีบางคนเนี่ยคือมันหูดดังมันก็จะลงไปตัวมันเองเนี่ย
อืม
แต่อันนี้คือเนี่ยจี ดึงขึ้นมาแล้วก็พับ
ปับ
พับปาดเข้าตัวนี้
ปัดตัวนี้
แล้วก็เอาตัวเนี้ย ปาดที่ไง นี่ปาดตัวนี้
อืมต่อไปหัน
แล้วก็หมุน
หมุนหนึ่ง
แล้วก็หมุนเข้าตรงไหนนะ
หมุนเข้าตรงไหนนะเออเข้าตรงไหนหมุนเข้าตรงไหน
แล้วก็หมุนนี่สองรอบละ
สองรอบ
แล้วก็หมุนเห็นรอบหนึ่ง
สามรอบหนึ่ง
จะให้ได้สาม
ให้สามรอบ
ครับ
อ่าโอ้ล็อกเลยเออล็อกเลย
จะดูที่ แต่ตัวนี้ไม่ต้องไปสนมัน
ไม่ต้องไปสนมัน
แต่เวลาเขากล้องเนี่ยอย่างปุ๊บเวลาเขาแกะ
อ่า
มันก็ออกง่ายไง มันก็แค่ดึงดึงดึงแล้วก็คลายเอา
เออสำเร็จครับสำเร็จ